ขออนุญาตบันทึกนะคะ อ่ะ
เก้าแปดสี่ใช่ไหมนักศึกษาการ
เปิด หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสาม
มีแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้จดไว้แต่เขาบอกว่าเซ็นสับรับเสร็จสำเร็จอ่ะเขาบอกว่าส่งสำเร็จอ่ะ เขาบอกส่งสำเร็จแล้วพี่เช็คไปในที่
เรียนดูหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะคะ ถ้านักเรียน
พัสดุ ในไปรษณีย์
ใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วเครื่องไม่ตอบสนองนักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรคะ
เดี๋ยวพี่ก็ เลขไม่เจอเดี๋ยวพี่โทรหาใหม่นะ
เงียบ
เสียงใครพูดอะครู
ชักปลั๊กเลยได้ไหม
ไม่ได้ขอปากกาหน่อยได้ปะ
ถ้าเครื่องไม่ติดทำยังไงดี
เอากระดาษปะ
ฮะ ฮัลโหล ได้ยินครูไหมลูก
ได้ยินค่ะ
อ๋อถ้าสมมุติว่าเราใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วเครื่องมันไม่ติดไม่ตอบสนองเราเลย เราจะทำยังไงดีคะ
ก็เรียกแม่
เรียกแม่ เออ อะไรอีก ถ้าเกิดอยู่ที่โรงเรียนเรียกใครดี
ก็ ไปดู
เฮ้ย
เรียกคุณครู
เรียก โอเคนะคะ ให้คนที่มีความรู้หรือโตกว่าเรามาดูให้เนาะ อ่ะ
อ่าหยุดเดี๋ยวจะไปเก็บอยู่
ต่อไป อ่ะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ ห้าจุดสาม นะคะ ส่งข่าวเรือยาวให้ชาวอำเภอในหน้าที่ สี่สิบ โดยให้นักเรียนนะคะ เขียน การเชิญชวนใช่ไหมโดยใช้อิเล็กทรอนิกส์นะ
เอาไปเหรอ
อ่ะ เด็กๆทำส่ง เอ่อ ใบงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแบบฝึกหัด ใครที่ยังไม่ส่งกลับไปย้อนดูงานได้นะคะ ที่ YouTube ของครูเลย ต่อไป อ่ะ บทที่เจ็ดนะคะ แฟนตะกร้อ เกี่ยวอะไรกับแฟนตะกร้อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะคะ เราเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เทคโนโลยี ในหนังสือเลยนักเรียนเปิดมาหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เขาบอกว่าเดือนหน้าจะมีการแข่งขันตะกร้อชิงแชมป์ที่สนามกีฬาชุมชนใกล้บ้าน เห็นไหมคะ ที่สืบพงษ์เขาจะมาเตะตะกร้อในหมู่บ้านของ โป้งกับก้อยนะคะ อ่า อันนี้เดี๋ยวมาดูกันครูมีคลิปวิดีโอจากสสวทเดี๋ยวพาไปดูกัน แป๊บนึ นะ อ่ะ เห็นไหมคะนักเรียน ต้นข้าวได้ยินเสียงไหมลูก โอเค
ฮัลโหลจ้า E ศูนย์เจ็ดสาม
สวัสดีค่ะคลิปนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย
หนึ่งหนึ่ง ฮัลโหล จ้ะ E ศูนย์เจ็ดสาม
หาจะอยู่ในหนังสือเรียน
หนึ่งหนึ่ง
เทคโนโลยี
E E
ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
E O เออ E O E
ที่เจ็ด
หมามันเนาะ
ก็ค่ะ
เจ็ดสาม หนึ่งหนึ่ง
นักเรียนคะ นักเรียนมีกีฬาที่ชอบ
เก้าศูนย์ศูนย์
และมีนักกีฬาที่เป็นไอดอลของเราไหมคะ
ห้า
โป้งก็มีกีฬาที่ชอบเหมือนกันค่ะ
จ้ะ
นักเรียนพอจะเดาออกไหมคะ กีฬาอะไร ถูกต้องค่ะ ตะกร้า อุ้ย ไม่ใช่ค่ะ ตะกร้อ และในบทเรียนนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับโป้งนั้น เราไปติดตามชมในบทที่เจ็ด แฟนตะกร้อกันค่ะ
อันนี้คือจดอะไร
สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในบทนี้คือ
ได้ครับ
ของแม่ไม่มาส่งสักทีเลย
โลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย
ของอะไร
ก็นั่นแหละเครื่องสำอางนั่นแหละ
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา
ฮะ
ยานั่นแหละ
เรามาสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันก่อนนะคะ
อ๋อยาที่แม่สั่งร้านวันนั้นป่ะ
ถ้านักเรียนใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วเครื่องไม่ตอบสนอง นักเรียนจะแก้ปัญหาอย่างไรคะ นักเรียนสามารถกดพักเพื่อทำกิจกรรม และกดเล่นต่อเมื่อได้คำตอบแล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
นี่
มีที่นอนหนูอยู่นี่ที่สูงที่สูงเนี่ย
ได้คำตอบที่หลากหลายเยี่ยมมากเลยค่ะ มีทั้งสอบถามคุณครูและผู้ปกครอง
ที่มันอยากจะมานอนเรียนกับหนูด้วยนะ
หรือใช้คำสั่งคอมพิวเตอร์ เช่น End Park เพื่อปิด
ใครปิดไฟอ่ะ
ผิงคะผิงผิงปิดปิดไมค์ก่อนได้ไหมคะลูก ผิงผิงปิดมาโอเคค่ะ แบบนึงนะ
ค่ะ เพื่อทำกิจกรรม และกดเล่นต่อเมื่อได้คำตอบแล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ได้คำตอบที่หลากหลาย เยี่ยมมากเลยค่ะ มีทั้งสอบถามคุณครูและผู้ปกครอง หรือใช้คำสั่งคอมพิวเตอร์ เช่น End Park เพื่อปิดโปรแกรม หรือ Restart เพื่อเริ่มระบบใหม่ โป้งเองก็มีปัญหาใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วเครื่องไม่ตอบสนองเช่นกัน แต่โป้งจะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนนั้น จะเหมือนกับวิธีของนักเรียนหรือเปล่านะ ไปติดตามชมกันต่อเลยค่ะ เดือนหน้าจะมีการแข่งขันตะกร้อชิงแชมป์ที่สนามกีฬาชุมชนใกล้บ้านของโป้งและก้อย โป้งได้ส่งข้อความไปหาพี่ท็อปนักตะกร้อในดวงใจด้วยค่ะ แต่เอ๊ส่งข้อความไปก็นาน แล้วทำไมพี่เขาไม่ตอบกลับมานะ สงสัยต้องขอดูข้อความที่โป้งส่งไปหน่อยละค่ะ อ๋อ ข้อความเป็นแบบนี้นี่เอง นักเรียนคิดว่าข้อความที่โป้งส่งไปควรจะปรับปรุงอย่างไรบ้างคะ เพื่อให้พี่เขาตอบกลับมา นักเรียนสามารถกดปุ่มพักเพื่อหาคำตอบ และกดปุ่มเล่นต่อเพื่อมาฟังเฉลยกันนะคะ
อ่ะแป๊บนึงนะ พอครูหยุดมันหายไป นักเรียนดูอันนี้นะคะ โป้งเป็นคนพิมพ์ไปบอกไปคุยกับพี่ท็อปใช่ไหมพี่ท็อปเป็นนักตะกร้อพิมพ์ไปว่าพี่มาแถวนี้เปล่าอยากเจอทักมาตอบตอบไม่ดีตอบไม่ดีตอบไม่ดีถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยนักเรียนจะตอบไหมคะ เป็นพี่ท็อป
ไม่มันเป็นใคร
ใช่ไหมไม่ตอบเพราะว่าเป็นคำพูดที่ทำไมคะ
คงสงสัยว่ามันเป็นใครวะ
ใช่ไหมไม่ไม่ทำไมคำพูดไปยังไง เป็นคำพูดแบบไหนคะ
เป็นแบบ ไม่สุภาพ
ไม่สุภาพ
เป็นแบบไม่ค่อยสุภาพอะแล้วก็แบบ ไม่แนะนำตัวให้ถูก
ใช่ไม่แนะนำตัวให้ถูกต้องอยู่ดีๆเป็นใครก็ไม่รู้มาทักมาเป็นเราเราก็ไม่ตอบกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะคุยกับใครเนี่ยเราควรมีการทำไมก่อนนะ แนะนำตัวเองก่อนใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูซิ
ศึกษา
ต่อไปโป้งจะต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่นะคะพูดอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ
เก่งมากค่ะ การติดต่อกับผู้ที่ไม่รู้จักมาก่อน เราควรแนะนำตัวเองก่อน และใช้ภาษาที่สุภาพ โดยแจ้งชื่อและจุดประสงค์ที่เราต้องการติดต่อกับอีกฝ่ายให้ชัดเจนนะคะ ดังตัวอย่างนี้ค่ะ
เปลี่ยนใหม่แล้วนะ
เห็นไหมคะ เขียนแบบนี้คนอ่านก็รู้สึกดี เพราะแสดงถึงมารยาทที่ดีต่อกัน ได้ข่าวว่าพี่ท็อปนักตะกร้อติดต่อกลับมาด้วย ยินดีกับโป้งด้วยนะคะ เอ โป้งกับก้อยทำอะไรกันอยู่นะ อ๋อ กำลังเปิดเว็บไซต์เพื่อหาข้อมูลและรูปภาพของพี่ท็อป เพื่อตกแต่งภาพสำหรับให้พี่ท็อปเซ็นชื่อนั่นเอง ดูตั้งใจกันมากเลยค่ะ เกิดปัญหาแล้วค่ะ เมาส์ไม่ขยับ โป้งกับก้อย จะทำยังไงกันดีคะเนี่ย อ้าว รอจนหลับกันไปหมดแล้ว ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ จะทำอย่างไรกันดีคะนักเรียน เมื่อโปรแกรมขึ้นหน้าต่างคำว่า not responding แสดงว่าโปรแกรมไม่ตอบสนองแล้ว ต้องปิดโปรแกรมไปก่อน โดยการกด Control Alternate Delete พร้อมกัน จากนั้นคลิกที่ Task Manager จะปรากฏหน้าต่างโปรแกรมให้เราเลือกโปรแกรมที่ต้องการปิด และคลิก End Task หรือ End Process ค่ะ ในบางระบบปฏิบัติการ การสั่งปิดโปรแกรมใช้คำสั่ง Force Quit ในขณะที่นักเรียนกำลังทำงาน นักเรียนควรเซฟงานไว้เรื่อยๆ ไม่เช่นนั้นหากเครื่องค้างอีก นักเรียนอาจต้องเริ่มทำงานใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะ หลังจากที่โป้งตกแต่งภาพพี่ท็อปเรียบร้อยแล้ว ก็นำภาพไปแชร์ไว้บนกระดานสนทนา และบอกอีเมลของตนเองไว้บนเว็บไซต์แฟนคลับพี่ท็อปด้วย ตอนนี้คงนั่งชื่นชมผลงานตัวเองอยู่แน่ๆ แต่เอ๊ะ ทำไมโป้งทำหน้าแบบนั้นล่ะคะ อ๋อ หลังจากที่โป้งแชร์อีเมลไว้บนเว็บไซต์แฟนคลับของพี่ท็อป โป้งก็ได้รับอีเมลขายของ ชวนทำงาน แนะนำที่พัก ส่วนลดอาหารจากคนอื่นๆ ที่ติดต่อมาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ การที่เราแชร์อีเมลไว้ในที่สาธารณะ จะทำให้คนอื่นที่เห็นสามารถติดต่อเรามาได้ เราเรียกอีเมลหรือข้อความที่ส่งมาโดยผู้รับไม่ได้ร้องขอนี้ว่า สแปมค่ะนักเรียน สแปมคือข้อความที่ส่งมาโดยผู้รับไม่ได้ร้องขอ ซึ่งอาจทำให้ผู้รับข้อความเกิดความไม่พอใจ เช่น โฆษณาหรือข้อความต่างๆ โฆษณาชวนเชื่อ หลอกลวงเพื่อวัตถุประสงค์อื่น เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างอันแรกนะคะ ให้คลิกลิงก์เพื่อเปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วจดจำรหัสผ่านเข้าไปใช้ระบบแทนเราค่ะ ตัวอย่างต่อมาให้คลิกลิงก์เพื่อสมัครสมาชิก และเก็บค่าบริการโดยที่เราไม่ตั้งใจ ตัวอย่างที่สาม ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อลงทะเบียนเล่นเกม แล้วนำข้อมูลของเราไปใช้ ถ้าเรากรอกไปก็จะมีข้อมูลชื่อ วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ ซึ่งข้อมูลอาจถูกนำไปใช้ขายได้ค่ะ และตัวอย่างสุดท้าย ให้ติดตั้งโปรแกรมหรือลบโปรแกรมที่ไม่พึงประสงค์ เช่น ไวรัส โปรแกรมขโมยข้อมูล แล้วเราจะป้องกันสแปมอย่างไรดีคะ วิธีแรกค่ะ เราไม่ควรโพสต์หรือเผยแพร่อีเมล ชื่อบัญชีผู้ใช้ และข้อมูลส่วนตัวในที่สาธารณะ หรือถ้าได้รับอีเมลที่เป็นสแปมมาแล้ว ให้กดรายงานสแปม แต่ถ้าเป็นสแปมในโทรศัพท์มือถือ หรือโปรแกรมสนทนา ให้ทำการบล็อก หรือปิดกั้นชื่อบัญชีนั้นไปเลยค่ะ นอกจากสแปมยังมีฟิชชิ่ง ซึ่งเป็นการหลอกลวง โดยให้ผู้ใช้คลิกลิงก์ไปยังเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมา เพื่อเลียนแบบเว็บไซต์จริง เพื่อให้ผู้ใช้กรอกข้อมูล และนำข้อมูลไปใช้ ซึ่งข้อมูลเราอาจไปอยู่กับมิจฉาชีพได้ จากตัวอย่างในภาพมีอีเมลให้ติดต่อกลับ แล้วให้เราคลิกลิงก์เพื่อติดต่อกลับ แต่ถ้าสังเกตให้ดี จะเห็นว่าชื่อลิงก์ไม่ตรงกับอีเมลที่ส่งมาค่ะ นอกจากการหลอกลวงอย่างสแปมและฟิชชิ่ง ยังมีการหลอกลวงให้เล่นเกมได้ด้วยนะคะนักเรียน จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ เชิญชวนให้เล่นเกมโดยให้เหรียญฟรีก่อน พอเราเล่นจนติด เหรียญหมด ชักชวนให้ซื้อเหรียญเพิ่ม พอเรารู้ตัวว่าติดเกม เสียเงิน เสียเวลาไม่อยากเล่นแล้ว เขาก็จะชักชวนให้เล่นเกมทุกวัน โดยให้ของขวัญพิเศษ เช่น หัวใจ เหรียญพิเศษ หลอกลวงให้เราซื้อไอเทม แต่เมื่อซื้อแล้วอาจไม่ตรงกับความต้องการ จึงต้องเสียเงินซื้อไปเรื่อยๆค่ะ การเล่นเกมมีทั้งข้อดีและข้อเสีย นักเรียนควรเล่นเกมให้เป็นเวลา ใช้เพื่อฝึกพัฒนาการ เล่นอย่างมีสติไม่ให้ถูกหลอกลวงนะคะ นักเรียนยังหาเงินเองไม่ได้ ไม่ควรเล่นเกมเสียเงินดีกว่าค่ะ นอกจากที่เราต้องรู้จักป้องกันตัวเองจากการหลอกลวงบนอินเทอร์เน็ต ทั้งสแปมหรือฟิชชิ่งแล้ว นักเรียนก็ควรสำรวจพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของเรา ให้มีวิธีการใช้งานให้เหมาะสมด้วยนะคะ แล้วการใช้งานที่ไม่เหมาะสมมีอะไรบ้างนั้น เรามาดูกันค่ะ ตัวอย่างแรก ตัดต่อภาพผู้อื่นแล้วแชร์ในสังคมออนไลน์ เป็นการสร้างความเสียหายให้คนอื่น ผิดกฎหมายด้วยค่ะ ตัวอย่างต่อมา แอบใช้ชื่อบัญชีของผู้อื่น และโพสต์ข้อความที่ไม่เหมาะสม ทำให้เพื่อนเกิดความเสียหาย และตัวอย่างสุดท้าย นำภาพไม่เหมาะสมของผู้อื่นไปเผยแพร่ ตัวอย่างนี้ก็ผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ และทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายเช่นกันค่ะ ชวนคิด ถ้านักเรียนพบว่าเพื่อนคนหนึ่งนำภาพของเพื่อนอีกคนไปตัดต่อให้ดูขบขัน และแชร์ในสื่อสังคมออนไลน์ นักเรียนจะทำอย่างไร เพราะอะไรคะ นักเรียนสามารถกดพักเพื่อทำกิจกรรม และกดเล่นต่อเมื่อได้คำตอบแล้วค่ะ
อ่ะถ้านักเรียนพบว่าเพื่อนคนหนึ่งนำภาพไปตัดต่อให้ดูขบขันแล้วแชร์ในสื่อสังคมออนไลน์ นักเรียนจะทำยังไงคะ
แจ้งตำรวจ
อะไรนะ
แจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจ อะไรอีก เนี่ยสมมุติว่าเอารูปตอสไป แล้วก็ไปใส่หูใส่หนวด อย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปเจอ
อ้าวเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
เอายกตัวอย่าง
บอก
ยกตัวอย่างเฉยๆ เราจะทำยังไงดี
บอก
บอกใครนะ
ถ่ายรูปเป็ด
บอกครู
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 อ่ะ มีเพื่อนบอกว่าบอกครู แจ้งตำรวจ ทำอะไรอีก
บอกให้เพื่อนลบโพสต์
เออ บอกให้เพื่อนลบโพสต์ อะไรอีก มีอีกปะ มีอีกกี่วิธี
รายงานเพื่อนว่าเป็นสแปม
เออ รายงานเพื่อนเลยใช่ไหม จริงๆ สแปมกับ phishing ต่างกันยังไง
ไม่ต่าง
สแปมคือเป็นอีเมลตอบกลับมา ตอบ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 กลับมาโดยที่เราไม่ได้ร้องขอเรียกเรียกว่าสแปม มาเยอะเลยนะคะ เวลาเราไปสมัครอะไรพอเขาเห็นชื่อเราปุ๊บเขาก็ส่งกลับมาให้เราว่าเราสนใจมากน้อยขนาดไหนก็ส่งส่งส่งมาสร้างความรำคาญให้กับเรา อันนี้เรียกว่าสแปม ส่วน phishing เนี่ยคือเป็นเว็บไซต์ปลอมขึ้นมาเพื่อหลอกเอาข้อมูลของเราไปทำอย่างอื่น อ่า อันนี้ทำเหมือนของจริงเลยนะคะ หลอกเรานั่นเอง อ่า เดี๋ยวเรามาดูต่อ
ใช่แล้วค่ะนักเรียน ถ้าเราสนิทกับเพื่อนคนนั้น เราก็ควรบอกเขาไม่ให้ทำแบบนั้น เป็นการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ไม่น่ารักเลยนะคะ ไม่เคารพสิทธิผู้อื่น ดังนั้นเราไม่ควรใช้งานอินเทอร์เน็ตเพื่อกลั่นแกล้งผู้อื่นนะคะ และคุณครูเชื่อว่านักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคน จะใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างเหมาะสมแน่นอนค่ะ เอ๊ะ มีข้อความอะไรเด้งขึ้นมาในมือถือคุณครูคะเนี่ย ขอแสดงความยินดี วันนี้เป็นวันครบรอบการก่อตั้งบริษัท ได้สุ่มผู้โชคดีเพื่อรับรางวัลตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพโตเกียว พร้อมที่พักฟรี คลิกด่วนเพื่อกรอกข้อมูลและรอรับสิทธิพิเศษนี้ จะไปเคาะประตูถึงหน้าบ้านท่านเลย ถ้าเป็นนักเรียนจะคลิกโอเคไหมคะ แล้วถ้ากรอกข้อมูลเพื่อชิงโชค
ไม่
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร แล้วนักเรียนจะปฏิบัติอย่างไรดีคะ ถูกต้องค่ะ ถ้าเรากรอกข้อมูล เช่น ชื่อ เบอร์โทรศัพท์ เลขบัญชีธนาคาร ข้อมูลของเราก็อาจถูกนำไปขาย และข้อมูลอาจอยู่กับมิจฉาชีพได้ ซึ่งเราควรตรวจสอบที่มา ใครเป็นคนส่ง เชื่อถือได้หรือไม่ หรืออาจจะปิดหน้าต่างไปเลยก็ได้ค่ะ เกร็ดน่ารู้ มัลแวร์ คือโปรแกรมที่เข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต และสร้างความเสียหายให้กับข้อมูลหรือกับอุปกรณ์ มัลแวร์มีหลายประเภท เช่น ไวรัส สปายแวร์ โทรจัน เวิร์ม แต่ละประเภทจะมีรูปแบบการโจมตีและสร้างความเสียหายแตกต่างกัน วิธีป้องกันคือไม่คลิกลิงก์หรือไม่เข้าเว็บที่ไม่น่าเชื่อถือ ติดตั้งและอัปเดตโปรแกรมป้องกันไวรัสให้ทันสมัยอยู่เสมอค่ะ มาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันนะคะนักเรียน เราสามารถใช้คำสั่ง end task หรือ end process หรือ force quit ในการปิดโปรแกรมที่ไม่ตอบสนองการทำงาน การติดต่อกับผู้ที่ไม่รู้จักกันมาก่อน ควรแนะนำตัวและใช้ภาษาที่สุภาพในการติดต่อสื่อสาร สแปม คืออีเมลหรือข้อความที่ส่งมาโดยผู้รับไม่ได้ร้องขอ ซึ่งอาจส่งมาเพื่อโฆษณาสินค้า หรือต้องการหลอกลวง การป้องกันสแปมทำได้โดยไม่แชร์อีเมลไว้ในที่สาธารณะ และเมื่อได้รับอีเมลหรือข้อความสแปม ควรรายงานในระบบเพื่อจะไม่ได้ข้อมูลจากผู้ส่งนั้นอีก ฟิชชิ่ง เป็นการหลอกลวงโดยให้ผู้ใช้คลิกลิงก์ไปยังเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมา เลียนแบบเว็บไซต์จริง เพื่อให้ผู้ใช้กรอกข้อมูลและนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ การหลอกลวงให้เล่นเกม เช่น เชิญชวนให้เล่นเกมโดยใช้เหรียญฟรี และกระตุ้นให้ซื้อไอเทมเพิ่มเติม ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตควรระมัดระวัง ใช้งานอย่างรู้เท่าทัน และไม่สร้างความเสียหายหรือความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น ในที่สุด โป้งก็ได้รับประสบการณ์การแก้ปัญหาการใช้งานคอมพิวเตอร์ และการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย คราวนี้ก็ได้เจอพี่ท็อปดังตั้งใจแล้วค่ะ นักเรียนเองก็สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้เพื่อป้องกันตัวเองจากภัยบนอินเทอร์เน็ต และไม่กลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับความเสียหาย สำหรับวันนี้คุณครูขอไปชมพี่ท็อป อุ้ย ไปชมการแข่งขันตะกร้อพร้อมกับโป้งและก้อยก่อนนะคะ
อ่าจบไปแล้วนะคะ ได้รู้หลายคำเลยใช่ไหม มีคำศัพท์หลายคำ
ครูผมเคยโดนสแปมเข้าเครื่อง
เข้าเครื่องมาส่งมาให้เราตลอดเลยใช่ไหม สร้างความ
ใช่
เขาโทรมา
รำคาญให้กับเรา
ดูดวงฟรี
ใช่ไหมอ่าพอเวลาคลิกเข้าไปดูครั้งหนึ่งมันจะส่งมาตลอดตลอดตลอดเลย โดยเฉพาะที่เราเจอกันบ่อยๆเลยก็คือ หลอกลวงให้เล่นเกม ใช่ไหม ดูในหน้าที่ร้อยหกสิบห้า
อาจจะลำ
ใช่ไหมคะ
ใช่
หลอกลวงให้เล่นเกมเนี่ยบ่อยมากเลย เพราะแบบเล่นแล้วตายเล่นแล้วตายก็อยากจะเลิกแล้วอ่ะมันก็จะชักชวนใหม่ ใช่ปะเดี๋ยวเพิ่มเหรียญให้เดี๋ยวเพิ่มหัวใจให้อ่ะต้องไปเติมเพื่อซื้อไอเทมต่างๆมานะคะเวลาเราอยากจะชนะเราก็เติมเติมเติมอยากชนะเพื่อน แต่ไม่รู้ว่าชนะไปแล้วได้อะไร รู้อย่างเดียวคือเสียเงินไปให้เขาแล้ว เห็นไหมคะ
ชนะไปแล้วได้เพชร
อะไรนะ อะไรนะคะ หรือว่ามีบางคนตอนนี้ก็กำลังเล่นกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม เสียเงินไปกับค่าเกมเท่าไหร่แล้วตอนนี้ เล่นได้นะคะ
ถ้าถ้าหนูเสียแม่ด่า
อะไรนะคะ
ถ้าหนูเสียเงินคือแม่ด่า
<laughs> เออถ้าเสียเงินคุณแม่ด่าคือเล่นได้แต่ไม่ต้องไปเสียเงินให้เขาอะเนาะถ้าอยากจะชนะก็ใช้ไอเทมของตัวเองไม่ต้องไปซื้อมานะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือแบ่งเวลาเล่นช่วงเนี้ยนักเรียนว่างกันมากเลย หมดจากการเรียนออนไลน์แล้วนักเรียนก็จะมีเวลาเหลือเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นก็คือแบ่งเวลาไม่ต้องไปเล่นตลอด
ตูน
เออนะคะ เพราะเรายังหยุดกันอีกยาวเรามีเวลาอีกเยอะที่จะได้เล่นไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเล่นเยอะมากสายตาเสียนะคะอ่ะทีนี้มาดูใบกิจกรรมที่ เจ็ดจุดหนึ่ง กันบ้างนะคะ เล่มเล็กแล้วนะอ่ะเปิดมาหน้าที่ สี่สิบเก้า ค่ะ วันนี้ให้ทำแค่หน้าเดียวนะคะ หน้าที่ สี่สิบเก้า เขาบอกว่าให้พิจารณาข้อความจากสถานการณ์ที่หนึ่งและสองนะคะ จะมีสถานการณ์ให้เราก็ทำเครื่องหมายถูกลงในช่องวงกลมนะคะ หน้าตัวเลือก พร้อมกับระบุรายละเอียดนะคะ สถานการณ์ที่หนึ่งที่เขามีมาให้ เขาบอกว่าคุณแม่นะคะต้องการซื้อถาดเพาะเมล็ดเพื่อปลูกผักสวนครัวรุ่น บี ที ศูนย์ศูนย์สาม จำนวน สอง ชิ้น และพบข้อมูลในเว็บไซต์หนึ่ง แต่ไม่แน่ใจว่าจะซื้อได้อย่างไร นักเรียนจึงช่วยคุณแม่ส่งอีเมลสอบถามผู้ดูแลเว็บไซต์ดังต่อไปนี้นะคะ อีเมลแบบที่หนึ่ง จริงๆมีอีเมลหลายแบบเลย แต่วันนี้มีแบบที่หนึ่งมาให้ดูก่อน เขียนว่าเรียนผู้ดูแลเว็บไซต์สินค้าเกษตรนะคะ คุณแม่ผมต้องการจะสั่งซื้ออุปกรณ์เอามาปลูกผักสวนครัวครับ อยากรู้ว่ารุ่นที่โชว์อยู่บนเว็บไซต์นั้นจะสั่งซื้อได้ยังไงบ้างครับ ขอบคุณครับ เด็กชายตะกร้อ อันเนี้ยเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
เหมาะสม
เพราะอะไรคะ มีคำอะไรด้วยเนี่ย
เรียน
มี
อ๋อมีคำขึ้นต้นใช่ไหมคะ
เรียน
เรียนผู้ดูแลเว็บไซต์ บอกถึงวัตถุประสงค์ใช่ไหมคะ แล้วก็ลงท้ายเรียบร้อยเลยนะคะ อ่า เหมาะสม ประเด็นที่เหมาะสมคือ มีคำขึ้นต้น มีคำลงท้ายแบบนึงอ่าเดี๋ยวครู อ่านักเรียนหยิบปากกามาจดเลย เดี๋ยวครูย่อหน้าต่างให้ อ่าจดลงไปเลยค่ะ เหมาะสมนะคะ ประเด็นที่เหมาะสมในเนื้อหาคือใช้ภาษาที่สุภาพ มีคำขึ้นต้นและลงท้ายนะคะ นักเรียนอาจจะเขียนเพิ่มเติมลงไปก็ได้ว่าเขาได้บอกวัตถุประสงค์ที่เขาจะสอบถามด้วยนะ อ่า จดไปเลยนะ มีปากกาไหมในข้อนี้นะคะ มีอีเมลให้ทั้งหมด สี่ แบบ ให้เราช่วยกันพิจารณา เวลาจะหมดแล้วด้วย จดยัง
จบแล้วค่ะ
อ่า ใครจดไม่ทันแคปหน้าจอไว้ก็ได้ หรือถ้าไม่ไม่แคปไม่ทันจดไม่ทันไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะส่งคลิปย้อนหลังไปให้นักเรียนสามารถดูได้นะคะ ทำงานมาเสร็จแล้วก็ส่งมาที่ ไลน์ Official เดิมของครูเลยนะคะ ตามนี้เลย วันนี้ก็มีให้นักเรียนแค่ข้อเดียวนะคะ เยอะไหมเนี่ย
อืมเดียว
เป็นไรตอนเป็นไรมันน้อยไปใช่ไหม
แค่ ข้อเดียว
อะไรนะ
แค่ข้อเดียวเหรอ
แค่ข้อเดียว มันน้อยไปหรอ
ไม่ครูเยอะมากเลย
อืม
เดี๋ยววันหลังครูจะเอาแบบห้าข้อหกข้อเลยดีไหม
พอแล้ว พอแล้วครูพอแล้วพอ
เออพอแล้ว เออ เอาแค่ข้อเดียวพอ เรียนเยอะเดี๋ยวเครียด เขายิ่งบอกว่าเด็กเรียนออนไลน์เครียดอยู่ ครูพยายามไม่ให้เธอเครียดเนี่ย
ครูขอตายไปคนหนึ่ง
<laughs> เหรอ
เครียดเลย
ตอนเครียดเปล่า
ไอเกียรติมีหมาอยู่ค่ะ
เครียด เรียนกับครูไม่เครียดเลย ครูให้ข้อเดียวพอนะคะ อ่ะ หมดเวลาแล้ว
เออ
สำหรับแค่นี้พอแค่นี้ก่อนสัปดาห์นี้เนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะพาทำแบบฝึกหัดต่อ แล้วก็จะมาทบทวนเรื่องสแปมเรื่อง phishing ต่อให้นักเรียนจำได้ เพราะว่าสอบจะมีถามว่าสแปมคืออะไร phishing คืออะไรมัลแวร์คืออะไรเอ่อไวรัสคืออะไรที่เราเรียนไปนั่นแหละ จะมาทบทวนให้ที
เรียนออนไลน์ไม่เหงาเพราะมีหมา
ค่ะ เอามีหมา โอเค อ่ะ สัปดาห์นี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ข้อเดียว